ศูนย์อบรมฟู้ดแพชชั่นก็ก่อตั้งมา กว่า 7 ปีแล้วนะคะ ซึ่งเกิดมาจากความตั้งใจแรกที่เราตั้งใจที่จะพัฒนาบุคลากรกว่า 4,000 คนของเราในองค์กรนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีทักษะเรื่องของสุขาภิบาลอาหาร หลังจากนั้นเราก็พัฒนาตัวเรานะคะในการที่จะออกไปส่งมอบความรู้นี้ให้กับหลาย ๆ องค์กรนะคะ ตลอด 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกว่า 5,000 องค์กรที่เข้ามาอบรมหลักสูตรนี้กับเรานะคะ ซึ่งใน 5,000 องค์กรเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหลากหลายธุรกิจเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนงานของเอกชน แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเราเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยนะคะ อย่างเช่นตลาดแม่ค้าต่างๆเนี่ยเราก็มีส่วนในการที่จะพัฒนาทักษะทางด้านของสุขาภิบาลอาหารนี้ด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการที่พวกเราทุกคนจะไปทานอาหารสักหนึ่งมื้อค่ะ เรื่องของสุขาภิบาลอาหารเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุด เพราะว่ามันจะเป็นเบื้องต้นเลยที่จะทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีความสามารถทางด้านการแข่งขันในเรื่องของการเป็นฟู้ดฮับในภูมิภาคเอเชียนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งใจทำเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังคงมีความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรเกี่ยวกับสุขาภิบาลอาหารเท่านั้นนะคะ เรายังตั้งใจที่จะทำหลักสูตรอื่น ๆ เพื่อที่พัฒนาผู้ประกอบการกิจการร้านอาหารทั้งหมดค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีทักษะในการบริหารกิจการร้านอาหารในแบบที่ถูกต้องแล้วก็สามารถทำธุรกิจให้ยั่งยืนด้วยค่ะ